ผมจะฆ่ามังกร มัน เฮ้ย โอ้โหไซตามะ มันจะฆ่ามังกร ผมสั่งมันสองครั้งแล้ว กว่าจะฆ่ามันได้ใช้เวลา 100 ปี ใช้เวลานานมาก เกือบ 100 นาที ดูมันพ่นไฟสิ แล้วเราก็เก็บน้ำไฟได้ด้วยเฮ้ย เดี๋ยวไปน้ำนี้ มึง โอ้ย ไม่โดน เฮ้ย มาสิ น้องต่อยที มาสิ จะมากันแก มาสิ ไม่มาเลย โดนไฟไม่เป็นอะไร ผมคือคนโหด เออ ไม่โดน นายจะไม่พอใช่ไหม ฉันไม่ทำลายพวกนี้ ได้ ไม่พอ ไม่พอคือไม่พอ สร้างสรรค์ โหมดสร้างสรรค์ ผมมาแล้ว โหมดสร้างสรรค์ หมดความโกง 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 อัพแค ฟิชาชิ ว้า อ้าวแขน พังไป โอ้โห เลย ห้องสุดท้าย ห้องสุดท้ายจะเล่นแบบนี้ อ่ะ ตบเลย แล้วก็กระโดดลง คิดว่าจะกัดได้นะ แต่มันต้องการ อยากมาเลย ให้มันทันกระโดดที่ เฮ้ย ไฟไหม้ กา เอ้ย กาก กากไปดิ ว้าว มันฆ่าได้ ความเร็วเหนือกระแสของผม ผมคือยอดฮีโร่ กระโดดไม่สูง กลับแล้ว ขายตัวหนึ่งแล้วกัน แล้วกัน แล้วกัน รู้ใจนะ เอาสี่อัน เอาบินเลยดีกว่า โหมดบิน ทำลายก่อน นี่ เอาเข้าไปเลย ไอ้ฉัน ร้อน ร้อนครับ จับมันก็ยาก นะ โดนทีก็ตายแล้ว ยิงไม่โดนเลย ลูกไฟสีม่วง ใครตก เจ้ามังกร โอ้ โดนสองที แต่ในเพจไม่มีความเจ็บปวดอะไร ไอ้เจ้า นี่ โหมดเอาจริง นี่คือโหมดเอาจริง ไม่เถอะ ไม่เถอะ มันคิวช็อตแน่นอน ข้าแกงเจ้าให้สักทอย ไม่นะ Power, get the power ทุกเจ้าจะมาแต่ไว้ทุก อ้าย มา วัดมือ ตื้อดื้อดื้อ เดิน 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 ตื้อดื้อดื้อดื้อ ว้าว วันบอล